น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่อบิงซูค่ะ เฮ้ยเฮ้ยดึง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 ด้วย น้องหลับอยู่ค่ะ หนูหลับอยู่ค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจตกใจโอเคตกใจ น่ารักมากเลยค่ะ เอ้ยบ๊ายบายค่ะพี่พี่ อืม หนูชื่อมิซูค่ะ มีแมวอีกตรงนู้นอีก10เอ้ยไม่ใช่ค่ะ อีก4ตัวค่ะ นี่ค่ะหนูน่ารักไหม เฮ้ย
เอาส้มยำมาหน่อยเนี่ยแต่นะ
สะดุ้งด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เฮ้ยดึงดึงดึง
ดูพุงดูพุงสิ
หนูกินนมเยอะมากเลย
ดูพุง
อย่าบูลลี่นะคะโตมาหนูต้องขี้ปุ๋มใหญ่แน่เลย ดึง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 โอ๊ยเอ้ย ไป ทำไมมือเป็นอย่างนี้ ดูพุงหนูฉี่ไว้ตอนนี้หนูหลับอยู่ นี่ค่ะแมวน้อยหลับน่ารักตะมุตะมิด้วย ชอบเล่นพุงอ่ะน่ารักมาก